พี่เชนก็จะมาดู สุขภาพร่างกายของเขา อย่างอันนี้ตัวสแฟกนั่มมอสมันจะชื้นไปนิดนึงก็ เดี๋ยวต้องเอามา บีบออก บีบน้ำออกหน่อยนึง ดูง่ายๆเนี่ย ถ้ามันอมชื้นมากๆ มันจะ สีมันจะแบบนี้ ถ้าเราบีบออกน้ำก็จะออกเยอะ เนี่ยให้เหลือประมาณนี้ มันมาเลย พอสแฟกนั่มมอส คุณสมบัติก็คือ เขาเก็บความชื้นในตัวสแฟกนั่มมอสได้เยอะมาก จัดเรียงเด็กๆเข้าไปใหม่ ถ้าอันไหนที่เราอยากจะแยกกลุ่มเราก็แยกได้เลย อย่างอันเนี้ยเราแยกได้ ก็จะเป็นไม้กอแบบนี้ อย่างเงี้ย พอเขาเริ่มโตเราก็ต้องเปิดที่ให้เขา ได้โชว์ฝีมือบ้าง ได้โชว์ลวดลายบ้าง อย่างต้นนี้มีรากละ เนี่ย รากแก้วแล้ว เนี่ยรากแก้วก็อยู่ตรงนี้ เนี่ย ใหญ่พวกนี้เราก็อย่าพยายาม ดึงมันออกจนกว่า ต้นก็จะแข็งแรงกว่านี้ ใส่ไปทั้งอย่างนี้แหละ แปะเฉยๆนะ ไม่ต้องกดลึกขนาดนั้น เดี๋ยวเขาก็ พอเขามีที่ทางเขาจะกดของเขาไปเอง จะเป็นกอแบบนี้ พอเขาโตขึ้นเนี่ยเขาก็จะแยกอันเนี้ยได้หนึ่งต้นละ แยกได้อีกหลายต้นเลย ตอนนี้เขายังเด็กอยู่เราก็อย่าเพิ่งแยกกอเขา แปะไปก่อน จะเห็นว่าต้นเล็กเขาจะเริ่มออกรากละตรงนี้ เนี่ยออกรากให้เห็นแล้ว อย่างต้นนี้ก็จะได้สองต้นใหญ่เนี่ย อันนี้ต้นหนึ่ง อันนี้ต้นหนึ่ง แล้วก็อันนี้อีกหลายต้นเลยนะ อยู่ในนี้ เวลาแยกก็คือเนี่ย ถ้ารากเขาเริ่มสมบูรณ์เนี่ย เราสามารถที่จะใช้ คัตเตอร์ตัดจึ๊กนิดนึงตัดได้ แต่ตอนนี้พี่เชนยังไม่ตัด ให้เขาอยู่เป็นเพื่อนกันก่อน คือตุ่มรากของเขาอยู่นี่ อันนี้จะสามารถแตกได้ละ เนี่ย ถ้าค่อยๆดึงเขาก็จะออกมา แต่เราจะให้เขาอยู่เป็นกลุ่มก่อน แบบนี้ นี่เราก็จัดใส่ ลงกลุ่มให้เขา แล้วก็มีเคล็ดลับอีกนิดนึงก็คือ ช่วงที่เปิดถุงอบเนี่ยควรจะเป็นช่วงที่อากาศเย็นๆนะครับ ก็น่าจะเป็นช่วงเช้า แล้วก็ช่วงค่ำอย่างนู้นไปเลยนะครับ